ในที่สุดช่วงที่เรารอคอยก็มาถึงช่วง re-rank ในเมื่อเงินเดือนออกแล้ว ก็จัดดีครับ รอไลแพ็ค re-rank เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูว่าจะรวยหรือจะเกลือไปดูกันครับ เอย yo what's up bro โอเค ตอนนี้เราอยู่กับ fcmobile นะครับคนหลายๆคนก็น่าจะรับกันแล้วนะครับ พวกแต้ม re-rank ทั้งหมด แล้วก็ช่วง re-rank นี้ทุกคนได้อะไรดีๆกันบ้าง หรือว่าเกลือรวยยังไงก็ดวงดียังไง ก็คอมเมนต์บอกหน่อยครับทุกคนรู้สึกว่า <laughs> re-rank นี้มันหวังอะไรได้หรือเปล่าเนี่ยใครรวยมีใครรวยบ้างคอมเมนต์บอกหน่อยอย่าลืมอย่าลืมนะครับคอมเมนต์บอกหน่อยนะทุกคนครับเงินเดือนเราออกแล้วเราก็มาเปิดกันครับเนี่ยแต้มที่เราทั้งหมดมีเท่านี้แหละครับหมื่นหกร้อย มาดูกันว่าการลงแรงของเราในการเล่นแรงแต่ละแมตช์แต่ละขั้นกว่าเราจะขึ้นได้มันหนักหนาสาหัสแค่ไหน วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดแพ็คนี้น่าจะได้แค่หนึ่งแพ็คจ้ะแพ็คนี้อะแต้มน่าจะไม่พอหลักๆคือเดี๋ยวเราจะมาลงที่แพ็คนี้นะครับแพ็คเก้าสิบสองถึงเก้าสิบเก้าตัวที่ขายได้ตังก็อยากได้ครับ <laughs> ตอนนี้เราอยากได้ตังที่สุดแล้วตอนนี้มันนี่มันนี่มาครับตอนนี้จัดไปเลยห้าแพ็คเน้นๆครับบอกไปเลยไปทีละแพ็คกันครับ <laughs> เดี๋ยวไปรัวๆเดี๋ยวมันจะเกลือมาดูกันว่าทีละแพ็คมันจะเกลือหรือเปล่าจะได้กี่ เอ็ม มามาดูกันเริ่มที่แพ็คแรกกันก่อนครับ ขอได้ตัวดีๆครับ เสียดายอ่ะแพ็คนี้อ่ะไม่รู้ว่ามันจะรีวันพฤหัสกันหรือเปล่าอ่ะรอดูครับทุกคนอาจจะรีวันพฤหัสก็ได้แหละไปรอตอนช่วงนั้นก็ได้แล้วแต่เลยผมไม่รู้ว่ามันจะรีหรือเปล่าทำไมมันไม่เอาตัวร้อยเอ็ดเข้ามาวะร้อยเอ็ดร้อยหนึ่งไม่มีเลยแพ็คนี้ถึงแต่เก้าเก้าอ่ะไปขอสักสองแสงครับผมหนึ่งแสงสองแสงไปครับผมวอล์กไหม วีวอล์กวะโอ้ ยูโรสกอตซีเอ็มแม็กโคว่าแม็กโค ตัวใหญ่ แม็กโคก็หาแล้ว ไอ ดี เราเปิด ไอ ดี แรกเลยไม่รู้ ไอ ดี ลูกเพจจะดีกว่า ไอ ดี เราหรือเปล่ามาแพ็คที่สองครับไม่ต้องลีลาแต่เห็นวอล์กก็ดี สิบ เอ็ม มาแล้วได้ตังค์ไปเสริมทีมหน่อยดีแสงครับผมสามแสงนะครับรอบนี้สองแสงครับผมแสงที่สามกดที่ตรงแสงสว่าง แสงเกลือเลยสัตว์เอ้ยเก้าสี่หาไม่วอล์กอีกมังกาล่ามึงใครวะมาดูดีมาดูดีเอมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย มามาหน่อยเห็นฟอร์มเซลซีไหมเห็นไหมสองหกต่อหกสองประตูต่อหกเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเอเห็นไหมเนี่ยเน้นๆหน่อยดี มา ขอสักสี่แสงนะครับหนึ่งครับผมสองแสงรวยๆหน่อยดีรอบนี้อะแพ็ครีแรงอะแสงที่สามแสงที่สี่กดไปครับไปรุ่น แม่งไม่บอกบูโน่มึงไม่เป็นตัวใหญ่วะ มึงก็บอกให้หน่อยดี มา เปิดไปครับไม่ต้องลีลาครับรอบนี้โอ้โหวอล์กมาวะสองแสงมาเฮ้ยเกม ผิดอะไร เฮ้ยอะไรเฮ้ยเย้เป็นหาอะไรเนี่ย เอา เฮ้ย มีเสียงแต่ว่าภาพมันไม่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวนะเย้มึงล็อกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยบอกว่าเกมบั๊กนะเว้ย บั๊กก็เฮียแล้วแม่งหลอก
He Hey Sport.
เย่แม่งหลอกทุกคนไปฟ้องมันเลยเย่มันล็อกอะที่จริงผมได้ตัวดีนะบอกไปเลย แพ็กสุดท้ายครับ อี เอ แพ็กสุดท้ายมึงอย่าล็อกนะมึงอย่าล็อกนะบอกไปเลยอย่าล็อกอย่าล็อก อี เอ กวนตีนอย่ากวนตีนดิแพ็กสุดท้ายแพ็กสุดท้ายเอ้ยต่ำๆโก้ให้มันถึงร้อยหน่อยดิไม่ถึงร้อย เอ็ม เลยแสงที่สองครับผม สองสองแสงครับแสงที่สองอะไร เราจะกดที่สอง หนึ่งแสงครับผม สองแสงเท่านั้นครับกดไปไม่ให้เอรู้ครับ นี่มาว่ะวอลว่ะโอ้โห ที โอ ที เอส ฝรั่งเศส ซี บี เอาเราโห่ เอาเราโห่เหี้ยอะไร กูจะรั่วฝรั่งเศสเอาเราโห่ เฮ้ยเจ็ดกูเอ็มโอ้โหกูคุ้มไหมวะมาเปิดอ่ะหามาเปิดเอาเกลืออะไรเนี่ยไม่ถึงห้าสิบเองมั้งวันนี้อ่ะ มาแพ็คนี้ครับแพ็คขายไม่ได้นะครับแพ็คนี้เก้าห้าถึงร้อยหนึ่งครับแพ็คขายไม่ได้นะครับ หนึ่งแสงครับผมสักห้าแสงเว้ยเอาดิ สองแสง สามครับ เฮ้ยหน่อยดีหน่อยดี สี่ครับ กดไปเอไม่รู้ โอ้โหว่าเกลือว่ะ สวีเดนเอสที โอ้โหวิกตอร์เกียวเคเลสโอ้ย ขนาดแพ้ไข่ไม่ได้กูยังเกลือ โอ้โหทีเอสด้วยชีวิต โอ้ยดีกู ไม่มีแต่เกลือ โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อ ไอ ดี ต่อไป ไอ ดี ลูกเพจกันเลยครับ
A few moments later.
มาครับมาต่อกันที่ ไอ ดี ลูกเพจกันต่อครับฝากไว้ให้เปิดเนี่ยลูกเพจอยากให้เปิดแพ็คนี้ครับเนี่ยแพ็คนี้แหละแพ็คเก้าสิบห้าที่ขายไม่ได้เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหนึ่งที่ขายไม่ได้โอเคครับเขาบอกว่าเปิดให้หมดเลยแพ็คแล้วเหลือค่อยไปเปิดแพ็คอื่นโอเคสามแพ็คแพ็คนี้มาลุ้นกันครับว่า จะดวงดีหรือเปล่า ไอ ดี เรามันเกลือไปแล้วแต่รอบสอง ไอ ดี ลูกเพจผมว่าไม่น่าเกลือว่ะ มาดิ โอเค ไป เฮ้ยเอาดวงดีมา แล้วก็ขอบคุณลูกเพจนะครับที่ซื้อจานไผ่ จานไผ่ขุนแผนแดนหอยปังครับผมเย็ดเคซื้ออย่างเท่ว่ะไปครับ ไปครับแพ็คนี้ไม่ต้องลีลากดเน้นๆ อุ้ยหอออริจินโหสเปนใครวะ อาร์ เอ็ม ฮิโรนาโอ้โหหาเอ้ย โอตู้ ไอ้ห่า อย่างก่ำเลย มาครับมาต่อที่แพ็คที่สองครับผมโหแพ็คแรกเกลืออย่างเกลือเลยวะ ได้เก้าห้าโอ้โหตรงปกเลยเอโอ้โหสุดยอดมึงยอดจริงๆแค่ขายไม่ได้ก็จะไม่ได้เลยเพื่อนมาขอสักสามแสงครับผม หนึ่งแสงครับผม สองแสงเว้ย สามแสงตรงกลางเน้นๆ เฉียดโอ้ยชีวิต โอ้ยไม่เป็นเอทีวะ วิตินยาหาเอ้ย เชื่ออะไรเนี่ย ก็เกินเย่ ขนาดแพ้ขายไม่ได้นะโอ้ดูดวงกู อย่างเกลือ แพ็คสุดท้ายครับแพ็คนี้ ชีวิตกูไม่หาอะไรแล้วตอนนี้ เย่หน่อยดีหน่อยดีขอหน่อยเย่ขอหน่อยขอหน่อยเฮ้ย มา สี่แสงมาหนึ่งแสง สุดท้ายเลยเว้ยแพ็คนี้ สองแสง สามแสงแล้วก็ สี่แสงกดตรง เอฟ ซี ครับผมเน้นๆไปครับ โอ้โห ที โอ ที เอส
พอไอ้สัตว์
อีกเหลวชีวิต ทีเอ็มบาเลล่าโอ้ เอ้ย รีแรงเอ้ยรีแรงได้หาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มานี่แต้มเราเหลืออยู่สองสองพันหกร้อยนะครับไม่รู้เปิดอะไรได้บ้างเนี่ยสองพอเก้าเก้าเลยมาเย่ปลอบใจหน่อยดิไอดีกูเกลือไอดีลูกเพจก็เกลือไอดีกูก็เกลือ โอ้ย ใครพร้อมเสียงตายก็ส่งไอดีมาได้ครับ มา หนึ่งแสงครับผม ขอสักห้านะครับ สองแสง สามแสงครับผม สี่แสง ห้าแสงครับผมไป วอล์กอ่ะ โอ้โห
No! No! No!
เฮ้ย โอ้ย แอล ดับเบิลยู โอ้ยมึงใครวะ โอ้ดูซานทาดิดห่าเออ โอเคทุกคน จบครับ เกลือแม่งจิ้มหาย ใครสนใจที่จะส่งไอดีมาให้เปิดก็มาได้นะครับนี่ดูจากดวงนี่ <laughs> ก็น่าจะรู้แล้ว โอเคขอบคุณมากๆนะครับลูกเพจที่ส่งไอดีมาให้เปิดขอบคุณครับแล้วก็ใครที่สุ่มได้อะไรก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าทุกคนเกลือเหมือนผมหรือเปล่า <laughs> ไม่เกลือมันผมนะครับโอเคแล้วขอบคุณนะครับทุกคนลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคนชอบคลิปนี้ครับไปเยอะๆได้ด้วยนะครับไปแล้วครับแม่งเกลือจิ๊บหายหาเอ้ยชีวิตกู